สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้อากาศดีเด้อครับ ฝนตกปกแปกปกแปกจักหน่อยครับ ผมตื่นเช้ามามื้อนี้ ผมจะมากวาดบ้านครับ บ้านผมก็รกขนาดครับ เฮ็ดแต่งานบ่มีเวลากวาดครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้กลับมาฮอดบ้านไปซื้อของก็ตก 6 โมงครับ เมื่อวานก็เพื่อจะฮอดบ้าน ทำความสะอาดครับ ลูกสาวผมเอามาเล่นครับ รกครับ บ้านผมก็ได้รกขนาด พาหมู่มา ตามภาษาเด็กน้อยเนาะครับ เฮือนผู้ใดมีเด็กน้อยนี่ว่าก็รกคือกันกับเฮือนผมนะครับ ตื่นเช้ามากวาด บ้านพี่น้องฝนตกบ่ครับ ตื่นแต่เช้าประจำเด้อครับ นี่ครับ ตื่นเช้ามาผมก็มากวาด มื้อนี้ผมว่าไปสูบน้ำใส่ข้าวครับ ข้าวผมก็แห้ง ฝนบ่ค่อยตกครับ อากาศบ้านเฮา ต้นไม้ผมครับ ต้นกล้วยหอมทอง ผมปลูกไว้บังแดดครับ เพราะว่าแดดมาทางนี้ครับ ตอนเช้า ก็ปลูกไว้ก็ดีครับ เย็นดีครับ เป็นร่มครับ กระดาษครับ ซื้อไว้แต่โดนๆ เพิ่นบ่ทันขายอยู่ครับ ว่าจะให้มันขึ้น กระดาษก็ถูกๆ เด้อครับพี่น้องนี่ ไผซื้อขายกระดาษแข็งก็ โอ้ย ตาลิตนเพิ่นอยู่ครับ กำไรคือสิบ่ได้ครับ น้ำมันก็แพง ถูกคักถูกแน่ครับกระดาษ ผมปลวกกินเบิดแล้วบ่จักครับ โดนล่ะ ครับ ตื่นเช้ามาบอกลูกสาวเฮ็ดการบ้านพี่น้อง ครับ การบ้าน มีทุกมื้อครับ การบ้านเด็กน้อย เมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดครับ เพิ่นอยากนอนแฮง